สวัสดีครับท่านคณะกรรมการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานทุกท่านนะครับกับผมนายอาคมศรีวรรณานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเนินขามรัฐประชานุเคราะห์ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับณโอกาสนี้กระผมขออนุญาตนำท่านมาชมผลงานของกระผมตามผมมาครับ
ในด้านครอบครัว นายอาคมศรีวรรณา เกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องสองคน บิดาชื่อนายคำภูศรีวรรณา มารดาชื่อนางจรูนศรีวรรณา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาศัยณบ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลเนินขาม กิ่งอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนอนุบาลเนินขาม
สำหรับนายอาคมศรีวรรณา เป็นนักเรียนที่ตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน รู้จักหน้าที่ และมีความรับผิดชอบ จนได้คะแนนเฉลี่ยสะสมถึง สามจุดเก้าสอง เป็นนักเรียนที่คอยช่วยเหลือ เพื่อนๆและครูอาจารย์ จนเป็นที่รักของทุกคน เป็นคนที่รักถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น กระผมขอชื่นชมในตัวของนายอาคมศรีวรรณา ขอให้รักษาคุณงามความดี และปฏิบัติตนเป็นคนดีต่อไปให้สมกับเป็นเพชรเนินขาม
เธอ เธอเป็นคนหนึ่ง ที่จะซาบซึ้งถึงน้ำใจ เรานำรักนั้นมาให้ รักที่สดใสบรรเจิดตา ฟ้าฟ้าย่อมลิขิต ทางแห่งชีวิตนี้ให้มา รวมกันรักมีคุณค่า อยากที่จะหาได้เทียมทัน หยดหนึ่งแห่งกาลเวลา ที่เราได้มา รวมกัน ทำงานเพื่อสถาบัน พวกเราเท่านั้นคือหัวใจ
สำหรับนายอาคมศรีวรรณา จากที่เขาได้มาทำฝึกงานที่อบต.ขามช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานะครับมีความตั้งใจทำงานมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ ได้ขอคำแนะนำจากพี่ๆผู้ร่วมงานทุกคน นะครับเพราะได้รับความ ชมเชยจากพี่ๆผู้ร่วมงานทุกคนว่าเป็นคน ตั้งใจเรียนดีสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่มอบหมายให้ได้ดีครับ ก็ มี มีความตั้งใจดีๆอย่างนี้ต่อไป
ครับสำหรับอาคมศรีวรรณานะครับก็เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนเนินขามรัฐประชานุเคราะห์ที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของ งานด้านสุขภาพมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นประธานชมรมอย.น้อยนะครับแล้วก็เป็นตัวประธานชมรมกับ To be number one นะครับในเรื่องของการสร้างสุขภาพต่างๆแล้วก็เป็นผู้ที่ติดต่อประสานงานนะครับในเรื่องของ อนามัยกับโรงเรียนนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งโรงเรียนแล้วก็จากตัวนักเรียนที่อาคมเป็นคนประสานงานได้เป็นอย่างดีนะครับ
สวัสดีพี่ๆวิทยากรน้องๆที่น่ารักเพื่อนๆที่น่ารักและ พี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มสีเขียวความคิดกันว่า อยากให้สารปนเปื้อนในอาหารลดน้อยลง ข้อที่หนึ่งก็จะโยงไปข้อที่สองก็คือพอพอสารปนเปื้อนในอาหารลดน้อยลง การกินการบริโภคอาหาร ทุกคนก็บริโภคอาหารอย่างปลอดภัย ข้อที่สอง ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือและการมีส่วนร่วม เรียนไปแล้วก็จะมีน้องๆอยากให้น้องๆที่ที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ๆครับมาสานต่อ กิจกรรมของชมรมอยน้อยของเราในโรงเรียนเมื่อเราจบจากสถาบันตรงนี้ไปแล้วครับก็ผมก็ขอจบในการนำเสนอของกลุ่มผมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เจริญพร นายอาคมศรีวรรณาคนดี รู้จักปุพพการีกตัญญูกตเวที รู้จักอยู่ในศีลกินในธรรมประพฤติทางที่ดีที่ชอบตามหลักพระพุทธศาสนาในฐานะเราเป็นพุทธมามกะ จะได้เป็นบุญเป็นกุศลของตนและเมื่อมีชีวิตอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรือง มีความสุขกายสบายใจมีคนสรรเสริญ เราพยายามอย่าทำความชั่วเพราะความชั่วนั้น เราทำในที่คนไม่เห็นเราเองก็เห็นตัวของเราว่าเราทำดีหรือชั่ว ถ้าเธอปฏิบัติได้เช่นนี้ต่อไปในอนาคต จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะอยู่เย็นเป็นสุขมีตำแหน่งหน้าที่และเป็นที่สรรเสริญของคนทั่วไปและเป็นการ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาที่เรียกว่ากตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของตน อันนี้ขอให้เธอจงรักษาความดีอันนี้ไว้ตลอดไป และในที่สุดนี้ขอให้เธอจงเป็นคนดีมีความสุขกายสบายใจ แม้กระทั่งการศึกษาให้ก้าวหน้าเจริญและประพฤติในสิ่งที่ดีที่ถูกให้เป็นยิ่งอย่าง แก่นักเรียนรุ่นน้องๆและประพฤติตนเป็นคนดีแก่สังคมตำบลหนองขามของเราตลอดไปจนชั่วกาลและนานเทินและขอให้เธอจงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจะนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความปรารถนาทุกๆประการตลอดกาลและนานเทิน
เที่ยวทั่วเมืองไทยแวะไปชัยนาทสุขจริง สาวงามอำเภอวัดสิงห์สวยพริ้งงามตาหน้ามอง ไหว้หลวงปู่สุขกรมหลวงอยู่วัดป่าคลองลงเรือข้ามฝั่งลอยล่องปากคลองลองเจ้าพระยา ขึ้นฝั่งริมท่า แวะมาวัดธรรมมูล หลวงพ่อธรรมจักรเกื้อกูลทำบุญขอพรก่อนลา ธรรมชาติน่าชมสาวมโนรมนั้นสวยโสภาเห็นส้มโอลูกโตชื่อว่า ขาวแตงกวาเหมือนดังแก้มนาง ไหวพ่อคุณสันลือลั่นเมืองสรรคบุรีชาติใดใครมาย่ำยีสู้ยอมพลีชีวีอับปางกราบหลวงพ่อโต บัญเชียนแวะเวียนผ่านทางสาวสวยสำรวยเอวบางชมนางอำเภอหันคา ไปเที่ยวเนินขามผ้าทอพื้นงามมากมายคนคิดประดิษฐ์ลวดลายผ้าไทยใช้ภูมิปัญญา แวะหนองมามองโฉมยงสวยงามจับตาสุขใจที่ได้พบผ้า สวยจริงนะโสภานา ชม
ค่ะ สำหรับอาคมศรีวนานะคะ เขาเป็นผู้ที่ผูกพันศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น หวงแหนในเอกลักษณ์วัฒนธรรม ประเพณีการทอผ้าของชาวโนนขาม ได้มาศึกษาการทอผ้าบ้านโนนขาม และได้นำไปเผยแพร่สู่ท้องถิ่นอื่นนับว่าเป็นนักเรียนที่ ควรค่าแก่การยกย่อง ขอชื่นชมค่ะในตัวของอาคมศรีวนา และขอให้ รักษาคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไป และก็ให้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมการทอผ้าของเขาให้ชาวโลกได้รู้กันว่าเอกลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมของเนินขามยังคงอยู่ค่ะขอบคุณ
เขื่อนเจ้าพระยา นั้นนามีปลามากมายข้างทางริมฝั่งเรียงรายอยู่ในอำเภอสัพพยา เที่ยวชมสวนนก วิหกบินร่อนทลา แวะซื้อของฝากจากมา สุขุราที่มาเยี่ยม เยือน
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
สายน้ำลำห้วยเนินขาม โอบอุ้มวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเนินขามฉันใด ความผูกพันระหว่างอาคมศรีวรรณา ยังแนบแน่นกับวิถีชีวิตของชาวเนินขามฉันนั้น แม้กาลเวลาผ่านไปนานเท่าใด มิอาจทำให้ อาคมศรีวรรณา ลืมความเป็นลูกเนินขาม ศิษย์ของครู และมิตรที่ดีของเพื่อนๆได้ ปณิธานชีวิตของผม ผมไม่ต้องการทะยานสูง ดังเช่นไม้เลื้อยที่ดูสูงลิ่วทว่าลวงตา ต้องตามความสูงของตัวเอง ด้วยการเกาะเกี่ยวไม้อื่น ผมพร้อมที่จะงอกงามอย่างเตี้ยต่ำ เฉกเช่นต้นหญ้า ไม้พุ่ม ที่ยืนต้นเติบโตด้วยพลังของผมเอง ผมไม่ต้องการมีรัศมีพวยพุ่ง ดุจดั่งทะเลยามเที่ยง ที่เป็นเพียงกระจกสะท้อนของแสงแดด ผมขอเป็นเทียนในคืนมืด ซึ่งให้ความนุ่มนวลและเย็นตา จุดสว่างให้ผู้อื่น ตราบที่แสงเทียนนั้นยังเปล่งประกาย ที่บังเกิดขึ้นจากภายในตัวของผมเอง
แม้มีอุปสรรคขวากหน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักมันมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุน นำ รอยกรรมรอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย